เค
สวัสดีครับ
จ้ะ
เออ วันนี้มาที่เนี่ยคือมา
อยากจะมาเสริม
เสริม พอดี ทราบยังไงครับถึงมาที่นี่ครับ
บ้าน
ออกบ้านอยู่นี่เลยโอเคไม่มาไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ต้องเสริมไงเพราะเดือนนี้ครบ37
อ๋อมันก็เลยตกความรู้สึกตกรอบอย่างนั้นใช่ไหม ครับ แล้วความรู้สึกเป็นไงครับพอมาเข้าพิธีแล้ว โดยที่จริงๆแล้วเรารู้ตัวเองไหมครับที่เราเป็น
มันบังคับรู้แต่บังคับตัวเองไม่ได้
ก็คือมันจะมาตามความรู้สึกตัวเองเลย แล้วพอหลังจากทำแล้วเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อยแป๊บนึงหลับ
อืม ถือว่ามันออกมาจากภายในของเราเลย ครับ ก็ถือว่าได้สิ่งดีๆครับถือว่าได้พลังเสริมบารมีที่ตั้งใจครับ ครับ ก็ถือว่าก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมสร้างกุศลกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ